อ้อมให้เพิ่นเลยอ้อมเบิดสองตอนนะ
อืม โดย
เพิ่นซื้อรักให้เลยเพิ่นหาพระอาจารย์เพิ่นว่าให้อ้อมเลยได้บ่ทางทางสะพลเพิ่นว่าได้อ้อมให้เพิ่นเบิดเลย
อืม โดย
แล้วก็มาใส่แล้วกลาง
อืม อันนี้เป็นที่ดินของอันแบบข้างๆบ่รู้จักเพิ่นบ่
อันของพระอาจารย์เพิ่นฝากนำบ่แซนผู้ที่เพิ่นซื้อดินให้แหละผู้เพิ่นมีพระคุณกับเฮาหั้นแหละแต่ว่า
อ๋อ โดย
เพิ่นซื้อเสาให้ก็เลยว่าอ้อมให้เพิ่นเลย
อืม
ง่ายแต่ว่า
ยังโดนบ่ฝนความคิดของเจ้า
ก็อยากมาไวๆนี่แหละแต่ยากนะว่าบ่มีแนวแก่
อืม
ว่ามีแนวแก่เนาะก็ก็เลยอันลมกับผัวว่าให้หาเงินจักเล็กจักน้อยก่อนจังว่ามาก
โดย
มากก็ต้องได้มากเบิดหั้นนะ
โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาอยู่ที่ดินเอื้อฝนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็จักเป็นจังใดเนาะเรื่องหัวอิหยังเพิ่นอันแอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่เนาะโดยมามื้อนี้กะพอดีแวะมาหาเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาอยู่ที่ดินใหม่ของเพิ่นเอาพี่น้องไปเบิ่งนํกันเลยเนาะว่าเป็นจังใดแน่อ่าก้อนหน่อไม้เพิ่นก็จะเป็นจังใดเนาะพี่น้องที่ว่าเอามาปลูกหั้นนะ เหงามันเนาะหากมันหั้นนะบ่แม่นกอโดยเดี๋ยวไปเบิ่งเลยพี่น้องว่าเป็นจังใดโดยพี่น้องเนาะอาติโตอ่ากำลังอันหดตอนก้อนหน่อไม้เพิ่นเนาะ <laughs> ลืมเอิ้นแต่ก้อนหน่อไม้ว่ะมันกำลังอันโอ้สูงคักอีหลีนี่อืมสบายดีเด้อฝนเด้อ
โดยสบายดีเลยค่ะตี
อืมไม่ใช่จะว่าว่ามันอันแตกหน่อนะ
นี่เน่งเน่งเน่ง
แมงมันบ่โอ้คักแท้นี่
นี่
<laughs> พวกนี้
ดิ
อืมออกอันนี้เลยเนาะ
เด็กเน่งแล้ว
แตกแมงไว้เลย
ชิได้แกล้งเลยนี่
แป๊บเดียวเนาะสิได้แกล้งแล้ว อยู่เฮือนเฮาน่ะยังหลายอย่างแต่เอามา
อันนี้ก็ปลูกสองก้อก็พอแล้วเพราะว่ายังสิเอาอันต้นไม้อีหยัง
อืม ก้อนหน่อไม้อันเลี้ยงน้องบ่
แม่นมาปลูกอีกก้อนหนึ่งแล้วก็พอ
อืม เลย
อันนี้นะสีตีอันนั้นไม้เห็ดสีเจแล้วเอาดินขึ้นคูนขึ้นทันที
อืม เลย
เวลามันออกก็ออกแถวนี้
พอดีแล้วมองปลูกนี่เนาะ
อืม
บัดทางกลางเนี่ยบ่ได้ใส่บ่ได้ปลูกบ่
ทางกลางนี่บ่ยามันถี่
อืมแบบว่ากอมันใหญ่เลยเนาะกอหน่อไม้อันนี้พี่น้องถ้าว่ามันเกิดหั้นนะ
มาปลูกห่างๆนะ อืม แต่ว่าคันมันใหญ่ได้เขาก็บ่อยากให้ใหญ่เพราะมันถี่นะ
โดยเอาฝนเพิ่นดุหด <laughs> เกิดไวเนาะอืม
โห
ลักหัวอันนี้ก็แล้วมื้อใดเนี่ยฝน
ฟังแล้วหัวแล้วหมู่บ้านนี่
อืมรับพังแล้ววานนี้
อืมบ้านนี้ภาคหนึ่ง
โดย มาผู้เดียวบ่เจ้านะ
มากับน้องอดีมา
อ๋อมากับน้องแอดดี้ว่านนี่เด้ซะ
เมื่อวานนี้มากับน้อง
อืม
มากับน้องชาย
โดย
แล้วก็หมู่น้องแม่ เพิ่นมาซอย
เพิ่น เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อยเนาะ
อืม มื้อนี้ก็มาถม
คัก อ๋อ
พอมันแห้งแล้วก็มาถม
พอดีพอดีแล้วเบิดเลยบัดนี้เนาะ
อืมสิถม
อืมโดย
ว่าสิเฮ็ดมื้อนี้มา มาพอดีช่วงบ่าย
อืม
แดดๆนะมาก็เริ่มมาเฮ็ดว่าสิเฮ็ด
โดย
จะครึ่งหนึงว่ะพอดีเห็นฮอดครึ่งหนึงแล้วผัดตะเว้นเริ่มอ่อนเลยนี่เฮ็ดไปเฮ็ดมาผัดแล้ว
<laughs> เพราะว่ามากันนั่นเนาะเผื่อมือพี่น้องเอ้ยอืม
นี่ คันว่าสิถ่ายเฮ็ดแบบแดดอ่อนๆกะเฮาย้านแบบว่าเวียกเฮาบ่ได้หลายเฮาก็เลยว่าเฮ็ดแดดๆคันเฮาเมื่อยเฮาก็พักผ่อนเพราะว่าเป็นของเฮาเองหั้นนะ
โดย อืมแม่นแม่น
เอาแนวใดเฮาอยากแล้วไว้อิหยังเฮาก็เฮ็ดนะ
โดย มื้อนี้ก็มาก็เป็นแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
อืมนี่แหละมีแต่
ก็หน่อไม้ก็แตกหน่อพร้อม
มาเอิญมาไปขายเครื่องสิมาเก็บเศษไม้นี่แหละ
อืมมื้ออื่นจะสิไปขายเครื่องบ่
มันพ่นขึ้นมา แม่นเอาเสื้อ
แม่นคักอีหลี ยังแต่อันตะนางแล้วบัดนี้เนาะมีตะนางแฮงคักเลย
แม่น ยังเป็น ยังเป็นแนวอ้อม
<laughs> โดย
เช้าเขาก็ดีใจแล้วทีนี้
เออโม แม่นแม่น
แต่ว่าก็แล้วแต่เพิ่น สิให้เฮาหั้นนะ
อืม ทั้งทั้งลุ่มนะจะกระเทอยู่บ่แม่นบ่เทบ่
แม่นเทเทแล้วแล้วก็เอาดินถม
อืมคิดว่าบ่ได้เทเด้อัดแม่นซื่อๆโดย
เท เทแล้วเมื่อวานนี้
อืม
แล้วก็ปะอันแข็งแล้วก็ เอาดินถมอีก
โดย ได้คักแล้วบัดนี้แน่นาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็ของเจ้าแม่นบ่ รักของเจ้าบ่
อันนี้อ้อมให้เพิ่นเลยอ้อมเบิดสองตอนนะ
อืม โดย
เพิ่นซื้อรักให้เลยเพิ่นให้พระอาจารย์เพิ่นว่าให้อ้อมเลยได้บ่ทางทางสะพลก็ว่าได้
อืม
อ้อมให้เพิ่นเบิดเลย
โดย
แล้วก็มาใส่แล้วกลาง
อืม อันนี้เป็นที่ดินของอันแบบข้างๆบ่รู้จักเพิ่นบ่
อันของพระอาจารย์เพิ่นฝากนำบ่แซนผู้ที่เพิ่นซื้อดินให้แหละผู้เพิ่นมีพระคุณกับเฮาหั้นแหละแต่ว่า
อ๋อ โดย
เพิ่นซื้อเสาให้ก็เลยว่า อ้อมให้เพิ่นเลย
อืมเฮาก็อ้อมให้เพิ่นเลยเนาะ
แม่นทุกคุ้มแบบเพิ่น ฝากเบิ่งฝากแยงค่ะกันเอาไม้แล้วก็อ้อมให้เพิ่น
โดย
แล้วเพิ่นก็ซื้อเสาให้เฮาหั้นนะ
แม่นแม่น
เฮาก็ออกเหือออกแห้งว่าซั่นซะ
<laughs>
เพิ่นออกเงินเฮาก็ออกแห้ง
โดย
เฮาก็ประหยัดซอยเพิ่นคันว่าสิให้เพิ่นซอยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างก็ คือว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเฮาก็เฮ็ดเอาหั้นนะ
โดยอันใดที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ
แม่นอะไรเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเอา
อืม อันถ้าก้อนเอาไม้อันนี้มีนะสิเอาอีกบ่อยู่บ่ไอ้ฝนหรือว่าพอแล้ว
อันนี้เนาะ
โดย
อันเอ้ยสิถามแม่ยันเพิ่นอยากปลูกอยู่
อืมหลายมีอยู่หักว่ายากแต่แนวสิเอามา
อืม
ถ้าว่าเออหล่ากะแบบเลาะเพิ่นก็มันอันนั้นเนาะรถหั้นนะมันบ่แห้งปานใดมันเก่าเลย
อืม เพิ่นเก่าแล้ว
แม่นเอามาก็ได้น้อยพี่น้องมายายกันก็ได้ผู้ละอันสองอัน
มีสลิงทางแม่เพิ่นมื้อน่ะก็คือแล้วคน
อืม
น้องๆเพิ่นมามาเทปูนซอยบัดเมื่อใดสเตอร์เหียนเกือบบ่ฮอดเฮือน
โดย อืม <laughs> โดยแห่ทรายก็ยังเหลือเนาะโอ้พี่น้องยังเหลืออยู่
แม่ยังเหลือ แต่มื้อหน้าสิมาต้องแม่พายขึ้นไว้
โดย แม่นแล้ว
ยามฝนตกมาแล้วมันสิเจือนไป
อืม ที่ดินก็แปลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้กระเป๋าอันนี้ก็พวกเพิ่นตัดแบบนี้เนาะ
อันทั้งนั้นมือนะเพิ่นอันนั้นมา
อืม
ว่าจะจวดๆบัดนี้เพิ่นมาตัดบัดนี้ถ้าบ่โหดว่าโอ๊ยสิไปหาทานได้วะ
โดย เอาเพิ่นก็จุดถ่านวะ
แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดทานจักมื้อใด
อืมโดยเอาเด็กน้อยเพิ่นพี่น้องเนาะมาอันอันน่ะซอยกัน <laughs> ผังเสาหัวให้เอื้อยโมเพิ่นอืม
มื้อหน้าจึงเอาจกมาตอมไว้
โดยทรายนี่เรือหลายกว่าหินเนาะ แม่พี่น้องยังเรือหลายอยู่เลย แล้วแล้วบาดนี้
มีแต่ถามฝนตกแล้วยุบลงแหละมองได้สิว่าคุมได้มันยุบแห้งเฮากะส่วนที่ว่าดินโนนๆน่ะไปถมถมแบบเฮาก็ปรับหน้าดินไปนำ
อืม แม่นเพราะว่าให้มันเพียงกันเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นหมองเพิ่นก้อยปูนพี่น้อง อันนี้มากินข้าวซัวอยู่พี่บ่หรือว่ามากินอยู่เฮือน
อันนี้บอกกินมาแต่เฮือน
อืม
มาเพราะว่ากินแต่ต้นเช้า
บ่
ท่านแบบสะพนกินข้าวต้นเช้าแล้วก็ก็สิแล้วสวยเลยหั้นนะ
อ๋อกินข้าวแล้วแล้วเลย
นี่ มากับพอดีทางตลาด
โดย
มาเบิ่งเพิ่นต่ออยู่จับสังกะสอกกะซีให้เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นเชิญไปซื้อกับข้าว
โดย
มากับไปกินน้ำเพิ่นดอกเพราะว่ากินแต่ต้นเช้าแล้วกันแล้วเที่ยง ถ้ากินตอนเที่ยงแล้วแรงแบบนี้นะ
โดย <laughs> กิน
กินข้าวก็บ่ค่อยตรงเวลา
แม่นแล้วเนาะเราเฮ็ดเวียก
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ก็พักเลยเนาะบ่ได้ไปขายเครื่องมื้อนี้
ไม่ได้ไปขายไม่ได้ไปขายลายมือได้ตั้งแต่ฟังเสาตั้งแต่นั้นเลย
อืม โดย
ตั้งแต่พายุเข้าแล้วก็ฟังเสา
อืม
ลายมือ
มื้อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องบ้านนี้เนาะ
อืม
แล้วแล้ว
มีแต่มื้ออื่นสิไปซื้อเครื่องมาขายกับน้ำหมอกน้ำหวานมาสิเลาะแถวนี้แล้วนี่
โอ้เบิ่งแน่
สร้างหลาย
คนเนาะ
เออสร้างหลายฮ้อนๆซะนะ
<laughs> มาหาเลาะแถวนี้ก็พอได้ขายอยู่ดอก
เสียดายแต่บ่มีกระติกใหญ่
แม่น
กระติกแต่บ่มีใครก็มีกระติกใหญ่ใส่น้ำก้อนหลายๆแล้วก็เอาน้ำหวานใส่นะเย็นๆ
เลย พ่อว่าพื้นเนาะงานคนแถวนี้หั้นนะถ้าว่ามีหลายกว่านี้นี่เฮ็ดร้านขายเครื่องน้อยๆเนาะทรงสิคักพี่น้อง
แม่น
แบบว่ามันกว้าง
เครื่อง จะทำไปก็มาอยู่แล้ว
อืม มาอยู่หลายคู่หลายคนเนาะ
แม่น คันเรามีทุนมีฮอนก็พอขายอยู่
อืม อืมเลย
เราก็เปิดห้างน้อยๆขายอยู่เนาะ
พอได้ขาย
แม่นพอได้แบบว่า
แบบว่าเราเปิดทางนี้แล้วก็ถ้ามีคนอยู่เรือนแล้วก็ขายเจ้าก็ไปเลาะหั้นนะก็คักเลย
นี่ค่ะคันว่าขายอยู่เฮือนก็เฮาก็มีเวลาเอาลูก
<laughs> โดย
แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่เฮือนแบบเบิ่งแยงเฮือนเลยหั้นนะ
มีเวลาเฮ็ดหลายอย่างติ
แม่น
อืม สายไฟอันนี้ก็เพิ่นก็มาฮอดเนาะฮอดไวอยู่พี่น้องไอ้พวก ข้ามเฮือนเลย อืม มื้อนี้ก็มาเอาอันทั้งผัวเจ้านะเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกแม่นบ่
ฮอดแล้วซุมื้อ แม่นไปเฮ็ดเวียกแล้ว
อืมเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมาเนาะมีแต่ไปเวียกพี่น้อง <laughs> แยกแยกกันเฮ็ดหั้นนะบ่ได้มานำกัน
แม่นแยกกันเฮ็ด คันเพิ่นบ่เฮ็ดก็บ่มีแนวสิกินว่าซั่นซะ
อืม โดยเอาอันที่ว่าพังนี่นะจ้างบ่หรือว่าหาเพิ่นซอย
หาทางนอกซอย
อืมน้องน้อง
แล้วก็ซื้อกับข้าวกับน้ำแล้วก็ใส่น้ำหมอกน้ำมันให้เพิ่นเติมบอกเติมบัตรคันว่าสิจ้างอีหลีก็บ่แม่นแต่ว่าแล้วแต่เฮาสิให้เฮาก็ให้
อืม เป็นน้องตัวเองเนาะ
แม่นแต่ว่าเฮาก็เยินทั้งลูกทั้งเมียเพิ่นหั้นแหละคันผู้มีลูกมีเมียก็
อืมโดย
คันผู้บ่มีเฮาก็ให้เขาเติมบัตรใส่น้ำมัน ก็
โดย
ก็เบิดอยู่เพราะว่าเราก็
อืม
ซื้อกับข้าวกับน้ำเลี้ยงเช้าช่วยแลงเด้เพราะว่าเขาเฮ็ดเวียกเมื่อยเขาก็เลี้ยง
อืม แบบว่ามากินน้ำเจ้าเบิดเลย
แม่นเพราะว่าเราหาเพิ่นหาเหือหาแรงเราก็ต้องให้เพิ่นกินอิ่ม
โดย
อืม
ก็เฮาก็มาเฮ็ดต่างซอยถ้าว่าสิจ้างเนาะมันก็บ่ไหวแล้ว
โอ้ย จ้างมื้อหนึ่งแสนหาสิมีคนมาอยู่บ่
แม่นแพ้
แม่นเดี๋ยวนี้แพง
เฮ็ดกันหนักจ้ำเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ซอยกันไปหั้นแหละ
มันก็ไวมันไวย้อนหยังที่ว่าไวย้อนว่าเราขุดคุ้มไว้แล้วคันเราบ่ทันได้ขุดนี่บ่ง่าย
อืม เพราะว่าเจ้าก็ใครแต่ว่าคิดทันแน่เนาะ
แม่นขุดคุ้มไว้
ขุดคุ้มไว้เช้ามาแล้วก็ตั้งโลด
อืม
เทแล้วก็ตั้งโลดพี่น้อง
คันคันถ้าเช้ามาจั่งขุดโอ้บ่แล้วง่าย
อืม
ส่วนเราสิมางมขุดคุ้มแปลงเสาอีก
โดย
อันนี้ใครแต่ก็แป้งอยู่แป้งเล็กๆน้อยๆหั้นนะ
แม่นแม่นแบบเพิ่นมาพังแบบเพิ่นรู้จักเนาะ
อืม
คือของเอโม่แหละยังเพิ่นยังแปลงเองอยู่ได้
อืม
<laughs> ขุดอยู่
แป้ง แบบมันก็บ่แบบว่ามันก็บ่เสมอไปดอกแบบว่าเราสิขุดแล้วแล้วแล้วบ่เราก็ต้องแปลงเพราะว่าเราต้องปรับว่าเออหน้านี้มันถูกบางทีเราเซาตีนเซาลงหั้นนะเพราะว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดเอ้าคือว่าขุดคุ้มแล้วเพิ่นยังได้แปลงมันมันบ่ถูกแต่ว่าตีนตีนมันใหญ่เราก็ต้องเสียนหาเหลี่ยมมันอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม แม่น โดย แม่นแม่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นรู้จักเนาะ
อืม
อืมพี่น้องเนาะดินนี่เฮาเบิ่งไปเบิ่งมาเฮาก็ว่ากว้างได้เนาะ
กว้างอยู่
กว้างถ้าว่าพื้นปลูกเรือนอีหยังพี่น้องเนาะทางยับไปทางนี้ก็มีหน้าบ้านหลายได้เนาะเฮาสิปลูกผักอีหยังก็คักดินแถวนี้ก็ทั้งสิงามอยู่ดอกน้ำได้อยู่
งามอยู่ดิน
อืม
เพราะว่ามันตั้งแต่เราขุดขี้ดินก็
แม่น
ดินดำมันเป็นดินงาม
แปลงหนาดินแบบให้มันเพียงกันเลยนี่แฮ่งคัก
อืม
มันก็มีหม้องลุบหม้องอันนั้นอยู่
อันนี้มันยังบ่ทันได้แจบเลยเรา
โดย
ที่ว่าเรามาอยู่แล้วเราย่างไปย่างมารถเข้ารถออกแล้วก็ก็แจบเองอันนี้
โดยคนมาอยู่เนี่ยมันก็เสียนั่นดอกเนาะ
อืม
นั่นแหละว่าว่ากับไอ้โมว่าโอ้เอิ้นเจ้าเพิ่นย้ายมาแล้วว่ะเอิ้นไอ้ฝนนี่ยังบ่ทันย้าย
อยากย้ายอยู่อยากอยากย้ายแต่ว่า
<laughs> เลย อืม ยังโดนบ่ไอ้ฝนความคิดของเจ้า
ก็อยากมาไวๆนี่แหละแต่ยากนำว่าบ่มีแนวแก้
อืม
ว่ามีแนวแก้เนาะก็มื้อน่ะก็ถามทางผู้เพิ่นแก่เรือนสโม
โดย
ถามว่าอันเรือนเรานี่กะจักเที่ยวเพิ่นว่าสองเที่ยวเที่ยวหนึ่งก็สี่แสนเราก็
อืมโดย
เราก็งบบ่พอหั้นนะ
อ้าพี่น้องเนาะคือว่าแบบว่าพื้นความคิดของเฮาเนาะ
โอ้
<laughs> ขนาดแก่ที่สื่อเอาอย่างนั้นเลยเนาะ
แม่นบัดนี้เรามา
อ้าที่เนาะ
ก็เลยอันลมกับผัวว่าให้หาเงินจักเล็กจักน้อยก่อนจั่งว่ามาก
โดย
มากก็ต้องได้มากเบิดหั้นนะ
เจ้าพัดว่าแห่งเงินใหม่แห่งใหญ่กว่าอันนั้นเอ้ยโมแล้วเนาะ
ไม้อะ
สองเที่ยว
คันมากนี่ไม้มันก็ได้น้อย อีกอย่างนะเพราะว่าเรือนหาก็มากมาแปลงใหม่หาก็ได้จักเดือนสองเดือนปลายได้
โดย อืมแล้วก็จะผัดซีมากมาอีกติ
แม่นมากมาอีก
โดย
ขนาดสุดแล้วเนี่ยก็ก็สิว่าก็เงินล้านปลายขนาดมากแต่หันยับขึ้นมานี้ที่ว่าเฮาซื้อให้น้องซื้อให้ผู้นั้นผู้นี้ที่มาซอยหั้นนะ
อืม โดย
ซื้อของอยู่ของกินให้เพิ่นกินน้ำกินในซื้อน้ำซื้อในแต่ละมื้อเบิดเป็นล้านล้านปลายบัดนี้เฮาก็คิดว่าแก่มาพี่ เกมาพี่ก็แปดแสนแล้วแม่นบ่
โดย
บัดนี้เราต้องซื้อเหล็กตะปอกตะปู
โอ้ยแม่นเลยเฮ็ดหลายอย่าง
แม่นแนวใดที่มันบ่พอเราก็ต้องหามาใส่
แม่น
ก็เลยว่าซ้ำเงินล้านปลายย้านมันบ่พอ
บ่พอแล้ว
นี่นะ
ถ้าว่าอันเฮาอันค่าแก่เนาะสองเที่ยวพี่น้องบัดเทื่อมากไปมากมาเพราะว่าได้สามเที่ยว <laughs> แฮ่งอุ่นแฮ่งแล้วเลย
ก็สิประมาณหยัดเลย
แม่น
แต่ว่ามันก็
อืม
บ่หลายดอกเพราะว่าไม้มันก็ขลอนคอนแคนแต่ว่าเราก็มาตอกตอกออกหั้นนะ
เลย อืม ขนาดกระต๊อบไอโม่น้อยๆได้หาเนาะยังได้เป็นเที่ยวเที่ยวหนึ่งพี่น้อง
แม่น เดี๋ยว
อืม
เบิ่งไปนี่แหละ
เราก็ยังบ่มีงบที่จ้างเพิ่นเนาะ
อืม
มาก็ใช้หลายอย่าง
จ้างก็แพง
แม่นๆแพงแล้วเนาะ
ว่าแพงแล้วนี่แปดแสนเนาะท่องเที่ยวก็แปดแสน
<laughs> เที่ยวเดียวยังสี่แสนเลยพี่น้องสิว่าส่ำใดคือว่าแล้วซุมื้อนี้น้ำมันมันแพงเนาะ
อืม อืมมันมันแพง
ตีเพิ่นบ่ได้ดอก มันก็ไกลแน่
มันอยากง่ายมาแล้วน้ำในก็บ่ได้มีคือแต่ละมื้อนี่อุกใจแต่น้ำน้ำของมื้อนี่ค่ะ
อืม โดย
คืออยู่ในหันน่ะโอ้ยว่ะ
แม่นๆมีแต่ไปเอาอยู่ตลาดโลกแม่นบ่
แม่เอาตลาดโลกเฮาก็
อ๋อ
ยากบ่มีใครไปเอาให้ไปเอามาแต่ละตุก
แบบ
แบบนี้นะ
ไปเอาแต่ละตุกมาผัดต้มนั่นต้มนี่เบิดเนาะ
แม่นนั่นตัวนี้เบิด
<laughs> โดย
คือแต่ละมื้อคืออันทางพ่อน้องเอดีบ่อยู่ ตื่นเช้ามานี่แล่นไปอาบน้ำเฮือนแม่ผู้ใด แบบมันร้อนหั้นนะน้องก็บ่อยู่มีแต่ไปฝากนำแม่คันอยู่เฮือนน่ะมันอยู่บ่ได้น้ำก็บ่มีอาบมัน
อืม โดย ยากเนาะมาอยู่พี่เบิ่งแหน่น้ำอิหยังก็มีเบิด
เออมาอยู่พี่แหละอุตส่าห์อ้อนน้ำให้ได้แต่ปรึกษากับผัวอยู่
อืม
ว่า อยากง่ายมากเลยได้ปะ บ่อยากอยู่เลยได้ปะ
โดย
เพิ่นว่า
มันยากเลยเฮาไปเฮามาน่ะเนาะเรื่องอาบน้ำอิหยังแฮ่งเรื่องใหญ่แล้วมันร้อนซ้ำ
เพิ่นว่าเบิ่งก่อนให้ฟังเบิ่งได้เงินได้คำสิพอจ้างเพิ่นบ่ ไปคิดไล่เบิ่งว่ามันสิเบิดเท่าใดแล้วเราอีกอย่างก็เราต้องหาเพิ่นมาเฮ็ดนำมันจังแล้วไวเขาจังได้มาอยู่ไว
โดย ถ้าว่าให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าเนาะให้เพิ่นกินน้ำกินหยัง
แม่นคันบ่ให้มันก็บ่ได้ถึงว่าเป็นน้องเจ้าของอยู่เราก็ต้องให้อยู่ดี
บ่มี แม่ มันแบบว่าให้เพิ่นซอยซื่อๆไผก็อยากซอยแต่เทื่อเดียวหั้นแหล้วเนาะ <laughs> ก็ต้องมีให้เล็กๆน้อยๆหั้นแหละก็บ่ถือว่าจ้างดอก
แม่น แม่น แม่นบ่ แม่นบ่ถือว่าจ้างโอ้คันจ้างนี่แฮงแพงแต่
โดย ยังบ่มีเงินให้ซ้ำติ
แม่น
อืมใครแต่เพิ่นก็มาซอยเนาะน้องเจ้าน่ะเพิ่นก็เฮ็ดเวียกแบบนี้ทั่วไปแม่นบ่
แม่นเพิ่นก็เฮ็ดทั่วไป
อืม
แต่ว่าคันเพิ่นมีเวียกเพิ่นก็บ่ได้มาคือ เมื่อวานนี้ตอนเช้าเพิ่นพาเวียกก็บ่ได้มามีแต่ตอนแลงสามโมงสี่โมงได้มาเมื่อ
อ๋อ
วานนี้มา
โดย
ก็มีแต่ว่าไปซอยให้มันแล้วแน่ว่ะ
เพิ่นก็เลยมาซอยให้มันแล้วซะเนาะ
แม่นไปเติมน้ำหมอกน้ำมันให้เพิ่นแต่ละเทื่อก็ ซื้อให้เพิ่นเพิ่นซื้อบัตรซื้อน้ำมากิน
โดย
ถามมาเบิดหลายบอกค่ะ เบิดอยู่แต่ก็บ่ถึงซำว่าจ้างเนาะ
แม่นถ้าว่าเราจ้างนี่แฮ่งบ่มีหยังเลย
เพราะว่ามัน แม่นแต่อีกอย่างเราก็เฮ็ดนำ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อันไปเอาลูกไอ้โม่เนาะฝน
โดย
ทางแม่เพิ่นน่ะไปไสเกาะไอ้โม่เอาไอ้โม่ว่ะ
เพิ่นมาเอาข้าว
เพิ่นไปเอาข้าวบ่
แม่นเพิ่นมาเอาข้าวอยู่บ้านเพิ่น
อืม โดย กำลังเว้ากันเรื่องสิเอากระต๊อบอีหยังมาอยู่เนาะ
ดู
<laughs> แม่เพิ่นก็มาอันอยู่พุ่นนะทางเงินละเพิ่นค้าเฮ็ดเวียกพี่น้องเพิ่นก็เลยไปเอามาเงานอนเลย
เพิ่นย้านผู้ชาย
<laughs> ย่านผู้ชายบ่อันนี้
เพิ่นย้านแบบผู้บ่เคยเห็นเพิ่นย้านหั้นเดะ
ว้าย ม่อน <laughs> ย่านผู้ชายบ่
อืม ย้านทางน้าบ่าวเพิ่นแล้วก็บ่ทงเพิ่นย้าน
อืมโดย เพิ่นหยอกเป็นเนาะเพิ่นย้านแล้ว อืมเอาอันเพิ่นบ่ได้เอาข้าวมาพี่บ่เอ้ยเอ้ยฝน
ยังเพิ่นยังบ่ได้เอามา
อืม
เมื่อวานนี่คิดว่าเพิ่นเอามาแล้วเมื่อวานนี่
โดย
พอดีมาทางสร้างมาทางสลามามื้อเช้านี่มาตอนเที่ยงเพิ่นว่าไปซื้อข้าวเพิ่นก็เลยว่า
อืม
อ้าวบ่ได้เอาข้าวมาบ่เพิ่นว่ายังบ่ทันเอามา
โดย
เลยเพิ่นก็เลยมาเอาบัดนี้
ไปเอาข้าวอยู่หม้องเรือนเก่าเพิ่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดนเติบเพื่อสิมาเนาะ
อืม ก็เลยแบบเอ้าบ่เอามาสิกินหยังไปเอามา
อืมโดย อยู่พี่เพิ่นเนาะบ่ได้มีบ่ได้ค่อยรู้จักกับไผซ้ำ
แม่นเฮาก็หน่วยเฮาก็กุ้มเจ้าของหั้นแหละเฮามาอยู่พี่เฮาสิ
อืมโดย
แล่นใส่เรือนผู้นั้นผู้นี้บ่ได้หั้นนะเฮาต้องกุ้มเจ้าของ
แม่น
เพราะว่ามานี่ก็เอื้อยอ้ายน้องก็ไกล
แม่นแล้วอยู่คนละบ้านกันเลยเนาะเจ้ามาย้ายมาอยู่พี่ยังพอว่าอยู่เดะ
แม่น แม่น อันนี้ก็
อืม
คิดอยากมาหั้นแหละก็คือว่าหั้นแหละอันยังบ่ทันได้มีแบบงบ
อืมโดย
คันมีคันว่าพอมีเฮาก็อยากย้ายมาแล้วแฮ่งสะดวกสบายอยู่พู้นแฮ่งบ่ได้มีน้ำมีใน
แม่น มาอยู่นี่เนาะน้ำใช้อิหยังก็มีเบิดอืมก็ย้ายมาพี่ก็ดีแต่ว่าค่าเราสิมานี่แหละ <laughs> ต้องมีเงินจ้างให้เพิ่นแก้ไม้แก้หยังมาพี่น้องเนาะ
อืม อืม
อ่า
คันว่า
สี่แสน
ว่าเที่ยวหนึ่งก็ยังไคอันนี้ว่าสองเที่ยว
สองเที่ยวบ่เพิ่นว่า
แม่น
อ่าเพิ่นไปเพิ่นไปแก้ตูบไอ้โม่แล้วเจ้าถามเพิ่นบ่
แม่นถามเพิ่น
อืมโดย
ว่าสมมุติว่าตูบเรานี่สิจักเที่ยวเพิ่นว่าสองเที่ยวเพราะว่าคันสองเที่ยวก็ยังน้อยหนึ่งก็ส่ำสองเที่ยวหั้นแหละเพิ่นก็มาฮอดพี้คือเก่าเนาะ
อืม อืมโดย
ก็เลยว่าเออเราหาเงินหาคำไปแล้วว่ะ
หาเงินหาคำได้ก่อนจั่งว่ากันใหม่เนาะ
แม่น
<laughs> ตอนนี้ก็มาแบบนี้
เห็นไผไผมาอยู่แล้วก็อยากมาแหล้วทางนี้ก็อยู่แล้วเด้หมู่ก็มาแล้วนี่ก็มาแล้วก็อยากมาแล้วมีหมู่แล้วเด้
อืมโดย แม่น หมู่หลายคนเนาะแถวนี้พี่น้องเอ้ยเรือนคนหลายแหละมีแต่เออฝนยังบ่ทันมา <laughs> อืม
ยัง ถ้ามางตูบพู้นแหละเอาเสาตูบเสาหยังมาพู้นแหละ
อืมโดย เพราะว่าอันนั้นก็อ่าไม้เรือนเก่าเจ้าก็นำแม่นบ่
ไม้เรือนเก่าเบิดเลย
อืม
แล้วบ่มีตัวใหม่เลยนะ
โดยมีแต่ว่าเดี๋ยวมาเฮ็ดตัวนี้ก็ไม้เรือนเก่าอีก <laughs>
แม่นไม้เรือนเก่าโหคันมากบ่ได้หวยเทื่อที่ห้าที่หกแล้วบ่
อืมมีแต่ย้ายเนาะย้ายพุ่นย้ายพี่
แม่น แล้วก็หาก็เฮ็ดสองเดือนปลายก็สิได้มากมาอีก
โดย อืม
ว่าอยากมาอยู่ดินเจ้าของ
โดย
ที่แรกอะคนยังบ่มาหลายก็ยังบ่อยากมาบัดนี้เห็นทางนั้นก็มาทางนี้ก็มาก็มันก็เป็นตาอยู่เลยเด้
แม่นมันก็
อีกอย่างก็น้ำในเราก็สบาย
บ่ได้เป็นตาย้านเนาะ
แล้วก็เป็นดินเราอีกหั้นนะ
สบายอืม
แต่ว่าก็อุกเรื่องหาเงินหาคำอยู่
โดยเพราะว่าเราจั่งใดเนาะ
มาพี่แบบตัวเองผัดค่าลูกน้อยสิไปขายเครื่องคือตะกี้ก็บ่ได้
อืม
แบบหาเงินซอยผัวหั้นนะ
ดูพุ่นไผว่าแม่เจ้าได้เอาให้เนาะ
แม่นเอาให้พอได้หาเงินซอยเพิ่น
อืม
เหลือเพิ่นหาก็เหลือจากค่ารถก็ซื้อข้าวบัดทางเอื้อยหาก็พอได้ซื้อแนวอยู่แนวกิน
โดย อืมค่ารถเจ้าก็ยังบ่เบิดบ่
ยังยัง
ยังยังเท่าใดน่ะ
ยังสิบเดือนพู้นใด
อ้ายังโดน <laughs> โดย
แม่นยังโดนหั้นแหละ
เว็บไทยซ้ำเนาะดาวพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเบิดก็ยังโดนอยู่
คันว่าเบิดหันก็มีแฮงนะคันเบิดหันก็มาได้แหละ
อืม นี่หาเงินนี่ยังมาก็มีแต่ไปถอกค่ารถแม่นบ่
แม่นอันนี้ค่ะจักเฮาอยากหาค่ารถจักเฮาอยากมาอยู่ปลูกเฮือนซื้อเหล็กตะปอกตะปูจ้างเพิ่นคนมาหั้นนะเฮาก็ยังคิดไล่ว่า
โดย
เฮาอยู่แต่ละมื้อนี่เฮากินเฮาหาเพิ่นเฮาต้องซื้อแนวอยู่แนวกินอยู่แล้วหั้นนะ
โดย
เดี๋ยวนี้นะเฮาต้องคิดเงินนำล้านล้านปลายนี่ติดโตเฮาคือมื้อนี่บ่พอคิดจั่งใดก็บ่พอหั้นนะ
แม่น <laughs> ยากแหล้วเนาะเพื่อสิว่าอั่นไปหาให้เพิ่นอีกซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อ
แม่น อืม
ปลุกกระต๊อบก็บ่แม่นมื้อเดียวเดะเนาะ
แม่นปลูกกระต๊อบก็อีกอย่างคัน
อืม
คันไม้เฮาแบบไม้ใหม่หั้นนะอาจสิแล้วไวอันนี้แบบเฮาต้องจับหันมาต่อนี่จับนี่มาต่อหันหั้นนะ
โดย
มันก็เลยว่ายากคือตัวนั้นค่ะคันว่าไม้งามเนาะมันก็ตอกง่ายคืออันนั้นมากมาแล้วก็ได้ต่อตัดต่อให้มาสิบห้ามื้ออันตูบมันหั้นได
อืมเพื่อสิแล้วเนาะ
แม่นสิบห้ามื้อ
อืมโดย
ก็เลยว่าคิดว่ามากแต่พูดมาอีกนี่สิจักมื้อหั้นนะคิดไล่หั้นนะ
แม่นๆเราเห็นเจ้าเฮ็ดก็มีแต่ว่าต่อพุ่นต่อพี่อยู่เนาะ
แม่น
คือว่าได้ยินแม่เจ้าเว้าว่าอั่นพายุมื้อนั้นน่ะเปียกเบิดบ่
เปียกเบิดทั้งแม่ทั้งลูก
อืมโดย
มันจะนั่งไห้พาลูกนั่งไห้ยายมันอุ้มเฮือนไปเลยกะ
แม่น
เจ้าของก็บ่กล้าแบบว่าสิลงมาแต่เฮือนลูกน้อยก็เปียกเบิดแล้วก็อีต้นลูกหั้นนะจนไห้อีต้นแล้วก็ย่านแบบว่าลมพัดไปแน่หั้นเด้
โดย
จนไห้มื้อนั้นนั่งไห้กอดลูกอยู่หั้นแหละ
อืม โดยอันอยู่ผู้เดียวบ่หรือว่ากับผัวเจ้า
ผัวบ่อยู่ผัวไปเฮ็ดเวียกเพิ่นนอนอยู่หม้องเฮ็ดเวียกเด้
อืม โดยอยู่สองคนกับลูกสามคนเนาะ
สามคนน้องเอ็ดดี้กับแม่หนาวเด้แม่ว่ะเฮาเปียกเบิดเอ้าสิเฮ็ดแนวใดบ่พายุกะแบบมันสั่นคันบ่ฟังค่ะไปเลยมื้อนะฮะ
<laughs> แม่นอีหลีเดะแบบว่าเรือนซุมื้อนี้เนาะเรือนบ่พังนี่แฮ่งเป็นตาย้านพี่น้องพายุหั้นน่ะ
แม่น ประตูน่ะทะลุออกเลย
อืม อ้า
ประตูก็อันหม่องฟ้าที่ว่าขางแดดให้อันน้อง
อืมโดย
น้องน้อยนอนค่ะเด้
อืม
ทะลุเลยอันนั้น
แม่นๆเดี๋ยวก็สิพากันเมื่อแหละพี่น้องบัดนี้ก็เนาะถ้าไอ้โมมาแต่เอาข้าวพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็แวะมาที่ดินไอ้ฝนเพิ่นเนาะแวะมาดินไอ้โมแล้วก็เลยแวะมาเลยพี่น้องหัวเพิ่นอิหยังก็พังเป็นที่เรียบร้อย
แม่น เรียบร้อยแล้ว
โดยมีแต่ว่ามีเงินมีหยังเถอะนะพู้นแหล้วเนาะยังด้นสิสงสิว่ายังด้นหั้นแหละเนาะเพื่อสิหาเงินได้ <laughs> อ่าจ้างเพิ่นก็ตดหนึ่งสี่แสนพู้นเด้อพี่น้องแก่เฮือนมาเนาะ
แกไม้มา
ทั้งไม้ทั้งผ้าแอ้มอิหยังหั้นแหละเนาะ
แม่นเพราะว่าคัน
อืม
คันเฮาสิมาอยู่โลดเฮาก็มาอยู่บ่ได้เพราะว่าเฮาต้องได้ม้างตูบอันนั้น
แม่น
เฮาต้องได้เอาไม้เก่ามาเฮ็ดหั้นนะ
ๆโดย
เสาหอกเสาเฮือนเฮาก็หาก็ปลุกว่าซั่นซะ
อืม เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิขอโตวกลับก่อนได้บัดนี้ฝนเลยเนาะ <laughs> ฝนก็มีแต่สิถ่าไอ้โมมาบ่อืม
โดย แม่นค่ะน้องโมมา
โดยโดยเอา
ลูกเพิ่นพ่อเพิ่นบ่อยู่นำไผเด้
กลับก่อนเด้อ เด้อ
สบายด
อื
ี
มสบายดีฝน อันนี้ก็ติดเด้อพี่น้องเนาะ
ทูจ้าดูทูจ้าดู
แต่ว่าเพิ่นย่านแต่ผู้ชายหยอก
ทูจ้าเฮ็ดได้ทูจ้า
<laughs> ทุจ้า
ไงทูจ้าเฮ็ดดู
บายดู บายดู
บา
อืม
ย บาย
อืมพี่น้องเนาะ
แน่แน่
เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะแวะมาทางที่ที่แนฝนเพิ่นมื้อนี้ก็ มากับพอดีเพิ่นพังเสาหัวอิหยังไปที่เรียบร้อยพี่น้องพวก แล้ววานนี้เนาะ โดย บรรยากาศก็มืดค่ำมาแล้วพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจากคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี